ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยๆอย่ายิ้มหลาย ยิ้มหน่อยๆ ยิ้มหน่อย ยิ้มใส่กล้องหน่อย ยิ้มใส่กล้องหน่อย ยิ้มหนึ่งสองยิ้มนี่
เลย
เอาใส่หมวกละยิ้มเลย
ใส่หมวก
ยิ้มถ่ายรูปกับพ่อเจ๋งแล้วยิ้ม
อืมหล่อจังเลย
หนึ่งสองสาม
<laughs> ไหนใครหล่อ
ให้หล่อยกมือขึ้น
ใครหล่ออ่ะ
อู
โอ้้
ใครเท่ยกมือขึ้น
ตึงเหรอครับ
ใครเท่ที่สุดยกมือขึ้น
เดี๋ยวพ่อซื้อแบบนี้ให้น้องดีกว่าครับบอก
พ่อขับรถ
ข้าวขับรถ
พ่อขับรถอู้จริงจังเลย
ใช่
ใช่
ใช่แล้ว
ใช่แล้วครับ
จุ๋ง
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 ขึ้นอ่ะขึ้นหาป้าเก่งอ่ะ เออ
เอาไงไปกับแม่ ขึ้นขึ้น
อ่ะหนูเก่งตัวหนูกลัวจม
เอาไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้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 เอาไว้ลงเอาลงเอาลง ไม่วิ่งไม่วิ่งมันจะล้มมันจะล้ม
แล้วมันก็เกือบจมน้ำตาย
เอา มันจะล้มไม่วิ่งไม่วิ่ง เอาไว้ไว้ไว้เอาก้มลงก้มลงก้มลงอ่ะตรงเนี้ยเอาไว้เอาไว้ ไว้ เอาไม่ยังไง มันจะล้ม
ก็ให้มันทดสอบบ้าง
มันลื่นมันลื่นกลัวหัวมันฟาดพื้นเนี่ย นะ
นี่ทำไมเดินเอา